สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะแม่หมอจะขอเริ่มต้นที่ดาวพฤหัสบดีก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็ได้ย้ายจากราศีเมษเข้าไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภค่ะ และก็ถือว่ากำลังจะย้ายเข้ามาโคจรโยกหลังลัคนาเกิดของชาวกรกฎเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีนะคะเอาล่ะในหลายๆท่านนะคะ คุณอาจจะได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วเนาะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวบุญดวงใหญ่ค่ะ เมื่อได้ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งลาภะโยกหลังลัคนานั้น ไม่ว่าหมอดูสำนักไหนๆนะคะ เขาก็จะต้องทายดีเอาไว้ก่อนเสมอ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ดาวพฤหัสโคจรถึงดวงชะตา ก็ย่อมจะนำพามาซึ่งโชคลาภความสำเร็จทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งความมั่งมี นอกจากนี้นะคะ สำหรับดาวพฤหัสในรอบนี้ จะโคจรเป็นสิงหเกณฑ์กับชาวกรกฎด้วยนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลให้ตั้งแต่พฤษภาคมปีนี้ ไปจนถึงประมาณพฤษภาปีหน้า จะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวกรกฎจะได้รับการยอมรับนับถือนะคะ จะเป็นที่นิยมชื่นชมมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะคอยสนับสนุนส่งเสริมผลักดันจนเกิดความก้าวหน้าในชีวิต และดาวพฤหัสนี้ล่ะค่ะที่กำลังจะส่งผลที่ดีนะคะ ทั้งในเรื่องของผลประโยชน์ รายได้และก็โชคลาภมาสู่เจ้าชะตามากขึ้นด้วยนะคะ แต่ชาวกรกฎนั้นก็อย่าลืมค่ะว่า ดาวพฤหัสเดิมนั้นเขายังทำหน้าที่เป็นดาวอริในพื้นดวงของคุณด้วยนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะถูกเบียดเบียนในเรื่องของลาภผลก็ได้นะคะ บางทีก็แปลว่าตัวของคุณนั้นจะต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้กับบางอย่าง เพื่อที่จะได้รับผลสำเร็จในตอนท้ายนะคะ เช่นในเรื่องของการสอบแข่งขัน การประกวดชิงรางวัล ตรงนี้แปลว่าถ้าชาวกรกฎยอมเหนื่อย และใส่ความพยายามความตั้งใจลงไป คุณก็มีโอกาสจะเข้าวิน จะชนะการแข่งขันหรือจะได้ในสิ่งที่หวังที่รอนั่นเองค่ะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ แม่หมอก็มองว่าชาวกรกฎ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีในรอบหลายปี หลายคนจะได้ปลดหนี้ปลดสินที่มีได้สำเร็จ หรือมีโอกาสนะคะ จะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ มีบ้านมีรถ มีทรัพย์สินสมบัติเป็นของตัวเอง ก็นับว่าหนึ่งปีจากนี้ไปเนาะชาวกรกฎนะคะ คุณจะเป็นลัคนาราศีที่จะได้ขึ้นแท่นคนดวงเฮงนะคะ จะยืนหนึ่งในเรื่องของความดวงดี และก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะได้รับโชคลาภแบบแปลกๆเข้ามา จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่มากขึ้น รวมไปถึงนะคะ ยังมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันจะใหญ่โตมากขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับประเด็นต่อมานะคะ ชะตาชีวิตของชาวกรกฎในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะก็แน่นอนค่ะว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณนั้นจะมีดาวหลายดวงเลยนะคะ ที่ไปชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ในเรือนการงานนะคะ อยู่ในภพกรรมะ ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวกรกฎนั้น ระยะนี้อาจจะมีประเด็นนะคะ เกี่ยวกับการทำงานการทำธุรกิจเข้ามา ทำให้คุณจะต้องโฟกัสใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษนะคะก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะต้องวุ่นวาย หรือมีอะไรให้ต้องทำต้องเคลียร์ ต้องสะสางกันค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ แต่ว่าข้อดีก็มีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน จะยังโคจรเป็นมหาอุจอยู่ในราศีเมษ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดวงดาวให้คุณสูงมากนะคะ ส่งผลดีค่ะในเรื่องของการเงินโชคลาภ เจ้าชะตาจะมีโชคเกี่ยวกับการแข่งขัน จะมีตำแหน่งชื่อเสียง มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งก็จะได้เงินมาจากโปรเจกต์จากโครงการจากหน้าที่การงานเป็นหลักนะคะเช่นบางทีนะคะ ลูกค้าก็อาจจะมียอดการสั่งซื้อ จะมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามา หลายคนอาจจะได้เงินตกเบิกที่คงค้างจากการทำงาน บางครั้งแปลว่าคุณกำลังจะได้โปรเจกต์ได้โครงการใหญ่ๆ ที่จะทำให้ทั้งงานและเงินของคุณเข้ามาพร้อมๆกันก็ได้ค่ะใครที่เป็นคนทำธุรกิจนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ขาย ก็มีโอกาสจะได้รับทรัพย์ จะได้จับเงินก้อน โดยเฉพาะในท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เช่นอาจจะเป็นคนที่ปล่อยเช่าบ้าน ปล่อยเช่าคอนโด หรือว่าค้าขายที่ดินต่างๆ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ธุรกิจการค้าค่อนข้างที่จะเป็นใจกับคุณ เอาล่ะ สำหรับภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ สำหรับชาวกรกฎนั้น ก็ถือว่ามีอะไรให้ต้องทำค่อนข้างเยอะนะคะ แต่มันก็จะมีผลตอบแทน มีรายได้ที่คุ้มค่าประมาณนี้นะคะ ดวงการงาน ดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานก็ได้ย้ายเข้าสู่ภพสุภะมาตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนเมษายนแล้วเนาะดังนั้นใครก็ตามที่ในช่วงเมษายนที่ผ่านมา การงานติดขัดมีปัญหาอะไรก็ไม่เป็นดั่งใจ นั่นก็แปลว่าตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ดวงการงานของคุณนั้นจะค่อยๆขยับดีขึ้นเป็นลำดับ และก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะส่วนใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน ก็นับว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ในการที่คุณจะไปยื่นใบสมัครงานหางาน เพราะชาวกรกฎนั้นถือว่าระยะนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม หรือใครนะคะที่อาจจะอยากลองหาอาชีพเสริม อยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจ พฤษภาคมก็เป็นช่วงเดือนที่ดีนะคะสำหรับคุณเช่นกัน เพราะว่าด้วยวิถีการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นใจทำให้ชาวกรกฎนั้นจะได้พบกับความสำเร็จความสมหวัง เกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ เรียกว่าจะไปหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงิน เปลี่ยนเป็นรายได้กลับมาอยู่เสมอนะคะ ดวงการเงินก็ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกรกฎจะโคจรมีมาตรฐานที่โดดเด่น เป็นมหาอุจอยู่ในราศีเมษนะคะ ก็ถือว่าดวงดาวจะหนุนส่งให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ และถึงแม้ว่าในช่วงนี้คุณจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายที่เยอะนะคะ แต่คุณก็จะมีความสามารถในการหาเงินมาเคลียร์ได้อยู่เสมอการเงินการทองช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคล่องมือค่ะ หลายคนจะได้เงินจำนวนมากจากการลงทุน จากการค้าขาย หรือว่าจากธุรกิจที่ทำอยู่ ช่วงนี้ถือว่าจะมีช่องทางใหม่ๆ ที่รายได้จะหลั่งไหลเข้ามาสู่กระเป๋า ส่วนในท่านที่กำลังจะขายบ้านขายที่ดินขายรถ ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี เรียกว่ามีโอกาสจะขายได้อย่างที่ตั้งใจนะคะภาพรวมการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีค่ะ และก็ถือว่าจะยิ่งดีมากขึ้นไปในช่วงครึ่งเดือนหลัง เพราะว่าพอหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนั้น ดวงโชคลาภของชาวกรกฎจะมีความโดดเด่นมากกว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ดวงความรักการงานก็ดี การเงินก็ดี แต่ว่าในเรื่องของความรักนั้นแม่หมอมองว่าค่อนข้างที่จะทรงๆตัวค่ะ อาจจะไม่ได้แย่แต่ก็จะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากมาย อันเนื่องมาจากดาวคู่ครองของชาวกรกฎนั้น ยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่เสียค่ะ ส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มันจะเต็มไปด้วยความเบื่อหน่าย และก็ความคาดหวัง ก็แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้คู่ครองของคุณจะไม่เป็นดั่งใจ ส่วนคนโสดทั้งหลายระยะนี้ดาวศุกร์มีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีนะคะ นั่นก็แปลว่าคนที่เข้าหาคุณจะมีฐานะที่ต่ำกว่า จะมีตำหนิ หรืออาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่คุณตั้งเอาไว้ ดังนั้นจะรักใครชอบใครนะคะ ระยะสั้นมันก็พอไปได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณกำลังคาดหวังการคบหากันแบบยาวๆ ก็มีโอกาสจะพบกับความผิดหวังได้ในอนาคตนะคะ ดวงสุขภาพ เมื่อดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเป็นสุภะนั้น ก็แปลว่าช่วงนี้ชาวกรกฎทั้งหลายจะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านได้ง่าย จะอ่อนไหวกับสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจของคุณ และหลายคนถือว่าจะมีความวิตกกังวลจนนอนไม่ค่อยหลับ และมันก็จะส่งผลมาถึงร่างกายของคุณด้วยนะคะและที่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ด้วยอากาศที่มันค่อนข้างร้อนค่ะ แม่หมอแนะนำเลยนะคะ ชาวกรกฎว่าคุณอย่าไปอยู่กลางแจ้งนานๆ เพราะมีโอกาสที่คุณจะหน้ามืด ปวดหัว หรือว่าเกิดสภาวะฮีทสโตรกได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ